สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะนักเรียนเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เราจะมาเรียนรู้หนึ่งเลยนะคะ ระบุแรงที่มีผลต่อวัตถุนะคะอ่าสองแรงสัมผัสแล้วก็แรงไม่สัมผัสนะคะสามที่เราจะเรียนเลยนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กนะคะ แล้วก็สี่นะคะ เราจะระบุขั้วของแม่เหล็กให้ได้นั่นเองนะคะ อ่ามาดูคำถามนะคะคำถามเริ่มแรกเลยนะคะ การใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่นะคะ เป็นการออกแรงชนิดใดนะคะสองนะคะ เมื่อออกแรงเข็นรถเข็นแล้วรถเข็นจะมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะสามนะคะ การเข็นรถเข็นเป็นแรงสัมผัสหรือไม่อย่างไรนะคะคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันท้ายคาบนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนเนาะ อ่ะมาดูนะคะ แรงและผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองนะคะ แรงนะคะคือสิ่งที่ทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเกิดการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นหนึ่งนะคะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ อย่างเช่นเราผลักกล่องนะคะผลักกล่องเตะฟุตบอล จากฟุตบอลหยุดนิ่งๆปุ๊บเราเอาเท้าไปเตะปุ๊บแล้ววัตถุที่เป็นฟุตบอลนะคะเคลื่อนที่นะคะอ่าหรือหยุดการเคลื่อนที่ของอ่าหยุดการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ อย่างเช่นอ่าฟุตบอลนะคะเขาเตะมาหาเราปุ๊บเราใช้มือจับอ่าก็หยุดใช่ไหมคะทำให้วัตถุหยุดนิ่งนะคะ อันนี้คือการหยุดนะคะ หรือเปลี่ยนทิศทาง สมมุติว่าเพื่อนเตะมาให้เราด้านหน้านะคะ แล้วเราก็เตะไปอีกด้านซ้ายอย่างนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ หรือทำให้เปลี่ยนรูปร่างทำให้เปลี่ยนรูปร่างยังไง อย่างเช่น การออกแรงบีบดินน้ำมันนะคะ นักเรียน การออกแรงบีบดินน้ำมันก็ทำให้รูปร่างของดินน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่ะเรามาเรียนรู้กันนะคะ แรงนะคะในอ่ะส่วนใหญ่จะออกข้อสอบนะคะลูก นักเรียนจำให้แม่นเลยนะคะ แรงนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ นิวตันนี้ใช้แทนสัญลักษณ์คือตัว N นั่นเองนะคะ นักเรียน อ่ะมาดูแรงกระทำการกระทำของวัตถุนะคะ แรงที่ทำต่อวัตถุนะคะ สมมุติว่าเราออกแรงเตะวัตถุปึ้งนะคะ ออกมาอย่างนี้ปุ๊บ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าใช่ไหมคะ นี่เขาเรียกว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะอ่ะมาดูชนิดของแรงกันดีกว่านะคะ ชนิดของแรงมีดังนี้นะคะ แรงดึงนะคะ แรงดึงเป็นการออกแรงกระทำอ่าต่อวัตถุนะคะ แล้ววัตถุเคลื่อนที่หาเรา อย่างเช่นเราดึงเพื่อนนะคะ ดึงเพื่อน เพื่อนก็จะเคลื่อนที่มาหาเราใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าแรงดึง ส่วนแรงผลักนะคะอ่าผลักก็คือแรงที่เราออกกระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเคลื่อนที่ออกจากเรานะคะ อย่างเช่น การเตะฟุตบอล การผลักกล่องนะคะ หรือการอ่าผลักประตูก็ได้นะคะ อ่ะนักเรียนดูข้อนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นแรงดึงนะคะที่ม้าดึงรถเข็นใช่ไหมคะ ม้าดึงรถเข็นก็แสดงว่ารถเข็นวิ่งเข้าหาม้าใช่ไหมคะลูก แล้วคนน่ะช่วยม้าก็คือผลักไปข้างหน้าก็คือออกแรงผลักให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเรานะคะ อ่ะมาดูหน้าถัดไปค่ะ อ่ะผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ จะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆ ดังที่ครูพูดไปแล้วนะคะหนึ่งนะคะ วัตถุที่หยุดนิ่งนะคะ อาจเกิดการเคลื่อนที่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเตะนะคะ ลูกเตะฟุตบอลนะคะ อ่าวัตถุจากที่หยุดนิ่งก็จะเคลื่อนที่ใช่ไหมคะสองนะคะทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เนี่ย เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคะ สมมุติลูกบอลมันวิ่งไปช้าๆ แล้วหนูไปใส่แรงเข้าไปปิ้วเตะไปนะคะลูกบอลก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นนะคะ ข้อที่สามนะคะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะคะ มีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งนะคะ อย่างเช่น ฟุตบอลเขาเตะมาแล้วเราใช้เท้าจับฟุตบอลไว้ใช่ไหม ก็ช้าลงหรือหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ หรือนะคะวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแปลงจากทิศด้านตรงไปเป็นด้านซ้ายด้านขวานั่นเองนะคะลูก อ่ะต่อไปนะคะเราจะรู้เรื่องแรงสัมผัสแล้วก็แรงไม่สัมผัสนะคะ การออกแรงสัมผัสเนี่ยค่ะนักเรียนก็คือการที่เราออกแรงต่อวัตถุนะคะหนึ่งโดยที่ วัตถุทั้งสองมีการสัมผัสกันอย่างเช่นออกแรงบีบนะคะบีบดินน้ำมันมือเรากับดินน้ำมันนี่สัมผัสกันเขาเรียกว่าแรงสัมผัสนะคะลูก อ่ะ อ่าส่วนที่สองนะคะแรงไม่สัมผัสนะคะก็คือแรงที่ออกกระทำต่อวัตถุหนึ่งอย่างนะคะโดยที่ไม่มีการสัมผัสกันนะคะก็คืออ่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกเราที่ทำให้อ่าอยู่ๆใบไม้ก็หล่นลงพื้นอย่างนี้นะคะหรือลูกแอปเปิลหล่นลงพื้นหรือลูกทุเรียนหล่นลงพื้นอย่างนี้นะคะ อ่ะแล้วเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะคะนักเรียน การที่คำถามนี้นะคะก็คือคำถามที่เราถามตั้งแต่ต้นสไลด์เลยใช่ไหมคะนักเรียนมาดูค่ะคำถามที่หนึ่งเขาถามว่าอะไรการใช้มือออกแรงเข็นรถเข็นให้เคลื่อนที่นะคะเป็นการออกแรงชนิดใดอ่านักเรียนเข็นไปข้างหน้าออกแรงอะไรคะลูก แรงอะไรเอ่ยอ่าแรงผลักนั่นเองนะคะมาดูข้อสองค่ะลูก เมื่อออกแรงเข็นรถเข็นรถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไรอ่ารถเข็นมีการเคลื่อนที่อย่างไรคะลูก อ่ารถเข็นมีการเคลื่อนที่ตามแรงในการออกใช่ไหมคะเราออกให้ดันไปรถเข็นก็เคลื่อนที่ดันไปข้างหน้านั่นเองนะคะ อ่ะมาดูข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ การเข็นรถเข็นเนี่ยคะเป็นแรงสัมผัสหรือไม่คะลูก หรืออย่างไร มือจับกับรถเข็นไหมคะลูกอ่าถ้ามือจับกันกับรถเข็นนะคะ แสดงว่าเป็นแรงอะไรเอ่ย แรงสัมผัสนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เราออกแรงผลักรถเข็นนะคะ เพื่อให้รถเข็นเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ อ่ะต่อไปนะคะ นักเรียนนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกนะคะ ลูกที่ครูอ่ะปริ้นให้หนูนะคะ ไปทำที่บ้านนะคะอ่ะมาดูกันก่อนค่ะนักเรียน อันนี้นะคะอ่ะครูตัดไว้เลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำช่องสีเหลืองนะคะ ลูกไม่ต้องทำช่องสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวให้เราทำอ่ะช่องสีเขียวนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่ะมาดูกันก่อนอ่ะผลของแรงนะคะอ่า นักเรียนดูข้อแรกเลยนะคะ ฉุดเพื่อนให้ลุกจากเก้าอี้ดึงเพื่อนขึ้น ดึงเพื่อนขึ้น ออกแรงดึงหรือแรงผลักคะลูก ออกแรงดึงหรือแรงผลักคะอ่าออกแรงดึงนั่นเองนะคะ แรงดึงหนูก็ขีดถูกอย่างนี้นะคะ จัดโต๊ะนักเรียนให้ตรงแถว เราดึงโต๊ะมาจัดให้มันตรงแถว ตึ้ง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 ไปอย่างนี้ นักเรียนออกแรงอะไรคะลูก อ่าออกแรง ดึงนั่นเองนะคะ ปิดประตูห้องเรียน ปิดประตูห้องเรียนเรานะคะ ปิดประตูห้องเรียนเรา ถ้าเราอยู่ด้านในห้องปิดยังไงคะ ออกได้ทั้งแรงผลักใช่ไหม บางคนก็เป็นแรงดึงก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วแต่หนูนะคะ ประตูหนูเป็นแรงผลักหรือแรงดึงหนูก็ขีดเลยนะคะ อ่าให้นักเรียนทำหน้านี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะมาดูหน้าที่สองนะคะ แรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัส อ่า นักเรียนแยกออกเนาะ แรงสัมผัสก็คือแรงที่มือเนี่ยแตะกับวัตถุนะคะ ส่วนแรงไม่สัมผัสก็คืออยู่ดีๆก็ปลิวว่อนลงมานะคะ ไม่มีใครจับอะไรเลยนะคะ อ่ะมาดูกันก่อน ผลักกล่องไปด้านหน้าเป็นแรงอะไรคะลูก แรงสัมผัสหรือไม่สัมผัสคะ อ่า แรงสัมผัสนะคะ อ่ะ อันที่สอง ลากดึงกล่อง ลัง ลากดึง ลากดึงมาเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะลูก อ่า นักเรียนตอบได้อยู่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด อ่า ถึง หน้าแรงนะคะ หน้าแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะลูก อ่า นักเรียนคะ อันนี้คือตอนต่อไปนะคะ ต่อไปในบทนี้ก็คืออะไรเอ่ย เราเรียนเรื่องของ แม่เหล็กใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประตูรั้วเนี้ยเป็นแม่เหล็กหรือเปล่านะคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่านะคะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้านหรือเหล็กต่างๆเนี่ยค่ะ จัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่ เพราะว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวครูทิ้งคำถามไว้ต้นต้นชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามท้ายสไลด์กันนะคะ มาดูนะคะอ่าต่อไปนะคะแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กคืออะไรนะคะแม่เหล็กนักเรียนรู้จักแม่เหล็กอยู่ใช่ไหมลูกแม่เหล็กก็คือสิ่งที่มันดูดวัตถุใช่ไหมคะที่เป็นพวกเหล็กพวกอะไรต่างๆเข้าหาตนเองใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนาะว่าแรงแม่เหล็กคืออะไรนะคะ แม่เหล็กนะคะคือวัตถุชนิดหนึ่งนะคะที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้นะคะแม่เหล็กแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้นะคะหนึ่งนะคะแม่เหล็กธรรมชาติหรือเราเรียกว่าแมกนีไทต์นะคะอ่าอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะคะคือมันมีอยู่ในธรรมชาติของเรานี่แหละนะคะ แหล่งที่พบแร่แม่เหล็กในประเทศไทยนะคะก็จะได้แก่จังหวัดลพบุรีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดเลยนะคะจังหวัดชลบุรีระยองกระบี่และนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะเราจะพบแมกนีไทต์นะคะหรือเราเรียกว่าแม่เหล็กนั่นเองนะคะที่เกิดจากธรรมชาติได้ในจังหวัดเหล่านี้นะคะ สองนะคะแม่เหล็กประดิษฐ์นะคะแม่เหล็กประดิษฐ์เนี่ยก็คือเราสร้างขึ้นมาเองนะคะมนุษย์มีการสร้างขึ้นมาเลียนแบบธรรมชาตินะคะซึ่งจะมีรูปร่างที่หลากหลายมากเลยนะคะเช่นอ่ะเป็นรูปตัว ยู นักเรียนเคยเห็นไหมคะเป็นรูปตัว ยู อ่ะนักเรียนสังเกตด้วยนะว่ามันจะมีอะไรเอ่ย ฮะมีอะไรคะมีตัว S กับตัว N นั่นเองนะคะแต่ละด้านนะคะมันจะมีขั้วบวกขั้วลบของเขาอยู่นะคะแล้วก็แบบอ่าแบบอะไรเอ่ยแบบแท่งใช่ไหมคะต่อไปเป็นแบบอะไรเอ่ยแบบรูปวงแหวนนั่นเองนะคะหรือเป็นแม่เหล็กแบบอะไรคะเนี่ย อะไรคะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กแบบรูปเกือกม้านั่นเองนะคะ อ่าเรารู้แม่เหล็กธรรมชาติแล้วเรารู้ชนิดของแม่เหล็กเรารู้รูปแบบของแม่เหล็กแล้วนะคะแม่เหล็กประดิษฐ์นะคะมีหลายรูปแบบนะคะเราอาจจะเห็นเป็นรูปอ่ะวงกลมแบบนี้ก็มีนะคะอะไรนะที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะวงกลมแบบนี้ก็มีใช่ไหมคะแล้วแต่ลักษณะการผลิตขึ้นมานะคะแต่รูปร่างคุณสมบัติภายในจะเหมือนกันนะคะ อ่ะมาต่อนะคะสารแม่เหล็กคืออะไรนะคะสารแม่เหล็กก็คือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะสารแม่เหล็กพวกนี้อย่างเช่นโลหะบางชนิดเช่นเหล็กนิกเกิลโคบอลต์นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะลูกแต่ตัวที่เป็นแม่เหล็กตัวยูพวกเนี้ยที่มันเป็นแม่เหล็กเนี่ยเขาเรียกว่าแม่เหล็กส่วนตัวที่มันดูดเข้ามาหาเนี่ยเขาเรียกว่าสารแม่ เหล็กนะคะลูกอ่ะ อย่างเช่นนะคะที่แม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะน็อตนะคะตะปูนะคะคลิปหนีบกระดาษนะคะลูกกุญแจนะคะอ่ะต่อไปนะคะวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กคำว่าไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะลูกไม่ใช่เนี่ยแสดงว่าแม่เหล็กดูดติดไหมลูกดูดไม่ติดนะคะเอาแม่เหล็กไปดูดยังไงมันก็ไม่มาหาแม่เหล็กนะคะมันก็จะอยู่เฉยๆของมันนั่นแหละเนาะ อย่างเช่นไม้นะคะลูกแก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิดได้แก่ทองแดงอย่างนี้นะคะ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะคะ สังกะสีเงินอลูมิเนียม แม้กระทั่งทองนะคะ ที่นักเรียนอาจที่พ่อแม่บางคนมีใส่นะคะ แม่เหล็กก็ไม่สามารถดูดติดเนาะ อ่ะดูตัวอย่างกันนะคะ โอเคนะคะ พวกนี้เป็นสิ่งที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดติดได้นะคะ อันไหนที่ไม่ดูดดูดไม่ติดเราเรียกว่าอะไรเอ่ยสารไม่ใช่สารแม่เหล็ก ส่วนอันไหนที่แม่เหล็กดูดติดเขาเรียกว่าอะไรคะสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะ นักเรียนแยกให้ได้นะคะลูก อ่ะมาดูแรงแม่เหล็กนะคะ แรงแม่เหล็กเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกอยู่แล้วเนาะว่ามันจะมีสองขั้วใช่ไหมคะเขาจะเขียนไว้ว่าตัว S กับตัว N ใช่ไหมคะลูกแม่เหล็กนะคะมีสองขั้วเลยนะคะ ก็คือขั้วเหนือขั้วเหนือใช้แทนตัว N นะคะลูกส่วนขั้วใต้นะคะใช้แทนตัว S นะคะลูกแม่เหล็กจะมีแรงนะคะอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็กนะคะ ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กนะคะ จะมีอำนาจแม่เหล็กสูงนะคะ ด้านปลายเลยนะคะ และจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางของแม่เหล็กนะคะ โดยเฉพาะ โดยแรงแม่เหล็กนะคะ จะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้นะคะ เห็นไหมลักษณะการวิ่งของอ่าคลื่นนะคะ เขาเรียกว่าคลื่นสัญญาณของแม่เหล็กนั่นเองเนาะ อ่ะมาดูต่อนะคะนักเรียน อันนี้แรงระหว่างแม่เหล็กเนาะนักเรียนเคยทำแล้วแหละครูคิดว่านักเรียนเคยเล่นนะคะ มันจะมีด้านหนึ่งหันด้านหนึ่งก็ดูดติดกันอีกด้านหนึ่งผลักกันใช่ไหมคะลูกอ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะ แม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะ จะมีแรงกระทำต่อกันเนี่ยโดยอาจเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันก็ได้นะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าเมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันนะคะ ไว้ใกล้กันอ่าวางขั้วต่างกันก็คือตัว N กับตัว S เนี่ยไม่เหมือนกันไว้ใกล้กันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นอ่าจะเกิดแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ เขาเรียกว่าแรงดึงดูดนะคะอ่าต่างกันนะคะ ก็เกิดแรงดึงดูดเนาะ อ่ามาดูส่วนถ้าเราวางแม่เหล็กนะคะ ที่มีขั้วเหมือนกันหันหน้าเข้าหากันเลยนะคะ จะเกิดแรงอะไรเอ่ยนักเรียนเดาได้ไหมคะ อ่าจะเกิดแรงอะไร แรงผลักออกจากกันนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าแรงผลักเนาะขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กันไม่ได้ มันจะผลักกันออกมานะคะ นักเรียนนะเห็นไหมดังตัวอย่างนะคะที่คุณครูโชว์ ในเมื่อเรารู้เรื่องของแรงแม่เหล็กแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ โดยมนุษย์เราเนี่ยนำประโยชน์จากคุณสมบัติของแม่เหล็กนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆนะคะ อาทิเช่นนะคะหนึ่งนะคะ ใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็นนะคะ เพื่อทำให้ประตูตู้เย็นของเราเป็นยังไงคะ ปิดสนิทนั่นเองนะคะ เวลาสังเกตง่ายเวลาเราจะปิดตู้เย็นใกล้ๆจะถึงแล้วมันจะดูดดังตึ๊บนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นแรงแม่เหล็กอยู่ด้านในเนาะ สองนะคะแผ่นติดแม่เหล็กไว้ที่ผนังของครัวอ่าผนังห้องครัวนะคะแล้วก็นำเครื่องครัวที่เป็นสารแม่เหล็กเนี่ยดูดติดไว้นะคะเพื่อที่จะสะดวกต่อการใช้งานนะคะสามนะคะของเล่นนะคะนำแม่เหล็กเนี่ยมาทำเป็นของเล่นนะคะโดยที่ติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ดนั่นเองนะคะเพื่อดึงดูดนะคะอันนี้คือที่ตกเบ็ดที่เป็นของเล่นเนาะที่จำลองการใช้เบ็ดแล้วก็ตกปลาหรือตกวัตถุอะไรต่างๆนะคะ อ่ะอันสุดท้ายเลยนะคะตัวอย่างไม่ใช่อันสุดท้ายนะคะมีมากมายนะคะแต่ครูยกตัวอย่างมาอันนี้อันสุดท้ายเนาะก็คือใช้ทำอะไรคะ ใช้แม่เหล็กนะคะทำเข็มอ่าทำเข็มทิศที่อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าที่อยู่ในเข็มทิศนะคะเห็นไหมที่จะมีอ่าตัว S กับตัว N อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะจะมีตัว S กับตัว N นะคะเวลาใช้นะคะเวลาเราหันหมุนไปทางทิศเหนือทิศอะไรเงี้ยเป็นเข็มทิศที่ใช้กำหนดทิศนะคะว่าทิศเหนืออยู่ทางไหนทิศตะวันออกอยู่ทางไหนนั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามท้ายอ่ะ ชั่วโมงกันนะคะคือถามคำถามที่ถามว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วเนี่ยหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านเนี่ยจัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่นะคะอ่ะเรามาตอบกันนะคะเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วเนี่ยไม่ใช่แม่เหล็กนะคะแต่เป็นสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะเพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือทำโครงสร้างบ้านได้นะคะซึ่งวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะอ่ะจบบทนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้นะคะซึ่งคุณครูปริ้นให้นักเรียนแล้วนะคะถ้านักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียนนะคะนักเรียนจะได้แบบฝึกหัดอันนี้กลับไปทำนะคะลูกอ่ะมาดูนะคะครูจะกำหนดของไว้ให้เลยเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำตะปูแก้วพลาสติกกระจกกระดาษแข็งอะไรต่างๆนะคะให้นักเรียนมาแยกนะคะว่าอันไหนที่แม่เหล็กสามารถดูดติดได้อันไหนที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดติดคำว่าวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กสารแม่เหล็กนี่ดูดติดไหมคะลูกอ่าดูดติดนะคะดูดติดนะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ก่อนนะคะส่วนคำว่าไม่เป็นสารแสดงว่าแม่เหล็กดูดได้ไหมลูกดูดไม่ได้นั่นเองนะคะนักเรียน โอเค แล้วแผ่น ที่สี่นะคะสำหรับใบงานนี้แผ่นที่สี่ก็คืออะไรเอ่ยแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กใช่ไหมคะเขาจะมีคำอธิบายให้นะคะ เหล็กสามารถดูดดึงดูดสารแม่เหล็กได้ไหมเหล็กดึงดูดได้ไหมคะลูก เหล็กอะดึงดูดได้ไหมคะ ฮะ เหล็กดึงดูดได้ไหมคะ สารแม่เหล็กได้ไหมเอ่ย ได้นะคะ อ่า แม่เหล็กดึงดูดวัตถุได้ทุกชนิด ทุกชนิดไหมเอ่ยลูก อ่า แก้วน้ำพลาสติกดึงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกากบาทอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะลูก แล้วให้นักเรียนนำมาส่งนะคะ ส่วนอีกอ่าอันนึงนะคะ อีกชุดหนึ่งที่ครูปริ้นไปให้นะคะ เป็นข้อสอบปลายภาคนะคะ นักเรียน ซึ่งเราจะจบหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ซึ่งเราจะจบภายในเทอมนี้นะคะ นักเรียน เราจะปิดคอร์สกันแล้วนะคะ จบเล่มการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิทยาศาสตร์ภาคเรียนที่สองนะคะ ตอนเปิดเทอมนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน่วยสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วก็ที่เหลือนะคะจะเป็นข้อสอบนะคะ ข้อสอบวิทยาศาสตร์ครูไม่มั่นใจว่ามีประมาณ สี่สิบ ข้อหรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะลูก เปิดหนังสือดูได้นะคะ ตั้งใจทำนะคะ เป็นคะแนนสอบปลายภาคนะคะ ใครทำมาได้ดีได้เต็มนะคะ นักเรียนก็จะได้เกรดสี่ไปเลยนะคะลูก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย